กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสาม ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประธานนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบสาม ตุลาคมครับเลขห้าตัวออก สี่ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ เลขสามตัวบนออก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เลขสองตัวบนออก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เลขสองตัวล่างออก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสาม ตุลาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกหนึ่งหกหกเลขสองตัวล่างออกสี่สองหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกห้าเก้าสองเลขสองตัวล่างออกแปดแปดหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกหกสองศูนย์เลขสองตัวล่างออกเจ็ดสอง เจ็ดสองครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทุกหน้าวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ